อยากได้ผลลัพธ์ใหญ่ใหม่ขึ้นทุกปี ลองทำตามหนังสือเล่มนี้ดูไหมคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะหนังสือคำสั่งจิตพิชิตเงินล้านสำหรับเทรดเดอร์นะออกมาเรียบร้อยแล้วและหลายท่านนะ pre-order แต่ตอนนี้ค่ะทุกคนให้ทุกคนได้เห็นนะคะ หนังสือเล่มนี้แบบจริงๆเลยค่ะทุกคนต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะรวบรวมนะคะในทุกๆการลงมือทำของโค้ชแพมในเรื่องของการคำสั่งจิตหรือว่าการ self-talk หรือว่าการพูดกับตัวเอง รวมทั้งค่ะการเริ่มต้นในแต่ละวันนะคะ ว่าเราจะต้องเริ่มต้นยังไงเพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ใหญ่มากขึ้น แน่นอนค่ะหลายท่านติดตามโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมาที่อยู่ที่เพจแม่บ้านเทรด Forex และลูกศิษย์โค้ชแพมที่เดินทางมาด้วยกัน จะเห็นได้ว่าโค้ชแพมนั้นมีผลลัพธ์ใหม่และผลลัพธ์ใหญ่ขึ้นทุกปี ดังนั้นทุกคนต้องรู้เหมือนที่โค้ชแพมรู้เพราะโค้ชแพมรู้สิ่งนี้ ว่าทำไมโค้ชแพมถึงสามารถทำให้โค้ชแพมมีผลลัพธ์ใหญ่และใหม่ขึ้นได้ทุกๆ ปี นั่นก็คือโค้ชแพมนะคะมีวิธีการการสั่งจิต หรือว่าการสร้างผลลัพธ์จากข้างในทุกคนโค้ชแพมกล้าพูดค่ะทั้งหมดในชีวิตโค้ชแพมนะคะที่ประสบความสำเร็จได้เพราะโค้ชแพมนะคะเข้าไปฝึกข้างในให้แข็งแรงค่ะ แล้วก็กลายเป็นผลลัพธ์ข้างนอกกับทุกคน ซึ่งตรงนี้ค่ะมีทั้งบท self-talk ของนะเทรดเดอร์ที่จะทำให้เทรดเดอร์ประสบความสำเร็จ และแน่นอนค่ะอาชีพของเราในการเป็นเทรดเดอร์ค่ะไม่ใช่ว่าเราจะเทรดและชนะทุกวัน บางครั้งเราอาจจะไม่ชนะ และเราจะมีวิธีการยังไงที่จะพาตัวเองกลับมาสำเร็จยิ่งใหญ่ด้วยกว่าเดิม เช่น บางครั้งเราอาจจะเทรดแพ้ และนะคะคนส่วนใหญ่เวลาเทรดแพ้ก็จะนอยแล้วก็จะไม่สามารถกลับเข้ามาในตลาดได้เลย ซึ่งจะแตกต่างจากคนที่ประสบความสำเร็จ คือเขาจะมีวิธีการพาตัวเองกลับเข้ามาในตลาดกับทุกคน นี่เลยค่ะ มันจะมีในเรื่องของรายละเอียดนะคะ ในส่วนของการให้อภัยตัวเอง ซึ่งวิธีการนี้โค้ชแพมก็ใช้นะทุกคน เพราะว่าเวลาเราให้อภัยตัวเองแล้วอะเราก็สามารถก้าวข้ามอดีตหรือเมื่อวานหรือว่าเหตุการณ์ในอดีตเลวร้ายนั้นไปได้ และธรรมชาติของมนุษย์เราทุกคนค่ะ เราไม่สามารถไปแก้ไขอดีตได้หรอกค่ะ แต่เราสามารถตัดอดีตได้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เพื่อที่จะทำให้เรามีผลลัพธ์ใหญ่ผลลัพธ์ใหม่ และก็อลังการยิ่งกว่าเดิมค่ะทุกคน ดังนั้นคุณจะต้องมีวิธีการจัดการตัวเอง หรือว่าการพูดคุยกับตัวเอง หรือว่าการสั่งตัวเอง หรือว่าการให้อภัยตัวเองค่ะ เวลาเราให้อภัยตัวเองแล้วค่ะ เราก็จะรู้สึกดีมากขึ้น และจะทำให้เราสามารถเดินทางต่อในทุกธุรกิจได้ เพราะทุกธุรกิจค่ะบอกได้เลยว่ามีความท้าทายในทุกธุรกิจอยู่แล้ว แต่ว่าประเด็นอ่ะคนที่สามารถเดินทางได้อย่างต่อเนื่อง คนที่สามารถทำเนื้องานได้อย่างยั่งยืน คนที่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้สูง เขามีวิธีการแบบนี้กันทุกคน และที่สำคัญคุณต้องรู้เหมือนที่คนสำเร็จใหญ่เขารู้นะคะทุกคน ต้องบอกว่านี่เลยค่ะนะคะ หนังสือคำสั่งจิตนะคะ ต้องบอกว่ามีหลายหัวข้อมากๆเลย แล้วก็ต้องบอกว่านี่เลยค่ะ มีหมวดหมู่ด้วยนะคะ ในหมวดหมู่อ่ะเดี๋ยวโค้ชแพมขออนุญาตอ่านนะคะ หัวข้อให้คุณทุกคนได้เห็นและได้รู้เลยว่าเนี่ยเลยค่ะ ประโยคของคำสั่งจิตนะทำไมประโยคคำสั่งจิตนะคะอ่าทำไมต้องมีเพราะเวลาเราสั่งจิตของเราค่ะนะคะ จิตใต้สำนึกของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและทัศนคติของเรา โดยประโยคคำสั่งเหล่านี้จะสร้างความเชื่อและพลังบวกให้กับตัวเราคำสั่งจิตสามารถเพิ่มความมั่นใจและดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต แม้กระทั่งการรักษาจิตใจให้เข้มแข็งขึ้น ในยามที่เราต้องเผชิญกับความท้าทายนี่แหละทุกคน นี่เลยค่ะหนังสือเล่มนี้มาเพื่อการนี้เลย และทำไมประโยคคำสั่งจิตจึงสำคัญ จิตใต้สำนึกของเราเป็นคลังสมองข้อมูลที่เก็บทุกเรื่องที่เราคิดรู้สึกตลอดเวลา และสิ่งที่เราคิดและรู้สึกจะถูกฝังลงไปในจิตใต้สำนึก จนกลายเป็นความเชื่อและพฤติกรรมโดยอัตโนมัติ ดังนั้นการใช้คำสั่งจิตในรูปแบบของพลังงานบวก จะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงจากคิดลบกลายเป็นคิดบวก และทำให้เราประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มากขึ้นกันทุกคน โอ้โห ทุกคน แค่อ่าน title นี่ก็แบบตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน ในหัวข้อเรื่องนะคะ ตรงสารบัญนะทุกคน อันดับแรกนะคะ ตรงหน้าแรกนะในโซนแรกก็จะเป็นพวกประโยคคำสั่งจิตนะคะ แล้วก็คำสั่งนะคะที่สั่งให้สำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์นะคะทุกคน แล้วก็การให้อภัยตัวเองให้สำเร็จยิ่งใหญ่นะ การดึงอำนาจนะคะของชีวิตเราให้กลับมามีพลิกชีวิตเราให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ทุกคน โอ้โห หนังสือเล่มนี้คือสุดยอดมากเลย การขอบคุณตัวเองค่ะ การมีการใช้ชีวิตที่มีความสุข แล้วก็ขอบคุณได้กับทุกสิ่งนะคะ และวิธีการตั้งจิตทุกวันที่โค้ชแพมแม่บ้านเดอะ Forex ใช้นำหลักการของเทสลานะคะ มาปฏิบัติ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ารายละเอียดคือสุดยอดมากๆ และนี่เลยไฮไลท์ต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โค้ชแพมใช้นะคะวิธีการของเทสลาได้ก็ได้แบ่งปันในหนังสือเล่มนี้นะคะ ทุกคนต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดยอดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ มีแล้วก็ยังไม่มีเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เพิ่งออกมานะคะสำหรับท่านไหนที่ pre-order ไปแล้วแน่นอนรับภายในเดือนมีนานี้แน่นอน แล้วก็สำหรับใครยังไม่มีนะทุกคนราคา pre-order อยู่ที่ราคา เก้าร้อย บาท และสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้แล้วก็แคปวิดีโอนี้มาให้ราคาพิเศษ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะ สามารถนะทักได้ที่ทีมงานนะคะแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็โค้ชฐนโรจน์ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจและต้องการเปลี่ยนชีวิต ต้องการให้ตัวเองประสบความสำเร็จในอาชีพ รวมทั้งการเป็นเทรดเดอร์ด้วย แนะนำหนังสือเล่มนี้ คุณต้องมีแล้วคุณจะรู้ได้ว่าโค้ชแพมทำได้ยังไง คุณก็ทำได้เช่นกัน โค้ชแพมอยากมอบตำราเล่มนี้ให้กับคุณทุกคนนะคะ ให้คุณทุกคนประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในอาชีพเทรดเดอร์ และเราจะเป็นนะคะพี่น้องเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน โค้ชแพมเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนค่ะ ขอแค่คุณรู้สิ่งที่โค้ชแพมรู้